เทคนิคการหาคนเข้าองค์กรหาคนไม่เก่งหาได้จากช่องทางไหนบ้าง ก็ ก็เป็นคำถามที่ดีนะพี่หนูแหม่ม ช่องทางในการหาคนเข้าธุรกิจเครือข่ายเยอะมากเลย ผมจะแบ่งเป็นกลุ่มใหญ่ๆสัก สองสาม กลุ่มเนาะกลุ่มแรก Warm Market ตลาดที่เรารู้จักคนรู้จักนั่นเอง คนรู้จักก็แบ่งออกเป็นแบบตามความสนิทเริ่มจากคนในครอบครัวสายเลือดเราก่อน เราต้องรู้วิธีในการชวนคนที่ work คือที่ที่หาคนไม่เก่งอ่ะไม่ใช่ว่าไม่รู้หรอกว่าช่องทางไหน แต่ชวนคนไม่เป็นต่างหากจริงไหม ไม่ไม่คนเต็มไปหมด เดินออกไปก็คนในบ้านเนี่ยก็คน ไปโรงเรียนไปที่ทำงานก็คน ถ้าหาคนไม่เก่งไม่ใช่ ไม่รู้จะชวนเขาจะทำให้เขาอยากทำกับเรายังไงจริงไหมล่ะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ต้องฝึกคือ วิธีพูดการชวนคน ค้นเลยใน YouTube กามลเวทเมืองศรีวิธีพูดชวนคน ผมสอนอย่างละเอียดเลยไปดูเลย นั่นแหละ แล้วก็เริ่มจากคนรู้จักก่อนคนรู้จักต้องชวนยังไงไม่ให้เสียเพื่อน ผมสอนไว้แล้ว ถ้าใช้สคริปต์ผมวิธีการของผมสคริปต์ที่ผมสอนเนี่ยนะ คน inbox มากับไม่ไหวไม่ไหวแล้วอาจารย์วิธีที่อาจารย์สอน work มาก ได้ผลดีมากเลยไม่เคยชวนคนรู้จักได้เลยอันนี้ ชวนใครก็ไม่มีใครปฏิเสธ work ไม่เสียเพื่อนด้วย ไปเรียนเลยบอกช่องทางลับให้แล้วเนี่ย นะพิมพ์เลยกมลเวทเมืองศรีวิธีชวนคนทำธุรกิจเครือข่ายไปไปไปพิมพ์ใน YouTube นะเดี๋ยวเจอวิดีโอผม นั่งฟังไปเลยแปดสิบรอบพูดตามให้ได้ ทำความเข้าใจว่าต้อง mindset ยังไงเดี๋ยวชวนได้แน่ๆนะชวนได้แน่ๆสอนไปแล้ว พอเราสอนพอเราชวนคนรู้จักหมดโดยไม่เสียเพื่อนแล้ว เสร็จแล้วเราก็เริ่มชวนคนไม่รู้จัก นะเช่น คนรู้จักห่างๆเช่นครอบครัวแล้ว เพื่อนสมัยประถมมัธยมมหาลัยเพื่อนที่ทำงานเก่าที่ทำงานใหม่ เพื่อนที่ไปเล่นโยคะเพื่อนบ้านพอเราชวนหมดเรียบร้อยหมดแล้วเราก็เริ่มชวนคนรู้จักห่างๆคนขายของให้เราคนขายหมูปิ้ง เราเริ่มด้วยการถามคำถามง่ายๆเออพี่ขายหมูปิ้งอยู่เนี่ยเหนื่อยไหมเหนื่อย แล้วไม่คิดจะหาอะไรบ้างเหรอก็จะมองหาอยู่เหมือนกันน่ะ ไม่รู้จะทำอะไรเอออย่างนี้ผมถามหน่อยดิ ถ้าผม มีช่องทาง หรือถ้าผมรู้ช่องทาง ที่จะทำให้พี่อ่ะ มีรายได้เสริม สักเดือนละ ห้าพัน ถึง สองหมื่นห้าพัน โดยที่พี่ไม่ต้องหยุดขายหมูปิ้งด้วยนะ ทำพาร์ทไทม์นอกเวลา ใช้เวลาวันละหนึ่งถึงสองชั่วโมงไงพี่อยากดูไหมมันทำยังไง ทุกท่านว่าคนขายหมูปิ้งจะตอบว่าไง ไม่สนใจหรอก อย่าเลยกลัว หรือว่า มีช่องทางทำรายได้ ห้าพันถึงสองหมื่น โดยที่ไม่ต้องหยุดขายหมูปิ้งด้วยนะเป็นเสริม แล้วใช้เวลาทำอยู่ที่บ้านวันละ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงเอง ห้าพันถึงสองหมื่นห้าเลยเหรอ ส่วนมาก เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ต้องบอก อยากดูสิ คืออะไรอ่ะจริงไหม เนี่ยหลักการการชวนคนง่ายไหม กระแทกหัวใจให้เยอะเลยนะยังไม่ได้แชร์กดแชร์ให้ด้วย ถ้ายังไม่ได้ Subscribe ไลค์แชร์คอมเมนต์ ช่วยทำหน่อยเถอะ Facebook YouTube ปิดกั้นการมองเห็นเยอะ สิ่งที่มีประโยชน์แบบนี้มันจะได้ถึงคนอื่นเขาบ้าง นะครับ นะ อ่า พี่ตุ๊กตาบอกอาจารย์พูดถูกค่ะอย่างพี่นิสัยพอไหมคะ พี่นิสัยกิ้งเลย พี่นิสัยจน <laughs> พี่ก็โดนไปเยอะไม่ใช่เหรอพี่ยังไม่ใสอีกเหรอผมบอกพี่เนี่ยพี่เนี่ยใสกิ้งเลยนะ เออต้องพี่ต้องไม่ใสแล้วนะพี่ต้องแบบ เป็นลูกศิษย์อาจารย์กมลเวชเนี่ยพี่ต้องมีวิชาติดตัวแล้วไม่ให้ใครมาแบบ เอ่อควักเงินออกจากกระเป๋าพี่ได้ง่ายๆแล้วนะนะ ระบบสามารถ copy แล้วคนทั่วไปสามารถทำได้ มันอยู่ที่เจ้าของระบบออกแบบให้ copy ได้แล้วให้ทีมงานเราทำได้ไหม ท่านต้องเข้าใจระบบก่อน เหมือนอย่างผมเนี่ยผมเข้าใจระบบ ผมจะออกแบบให้ทีมงานผมร้อยคน ทำได้เหมือนผมก็สามารถทำได้ อยู่ที่เจ้าของระบบมันออกแบบได้หลายแบบหลายแบบแบบหลายแบบหลายอย่าง จะออกแบบให้คนที่ใช้ระบบต่อจากเราเป็นเทพเลยก็ได้คือใช้แล้วแม่งดูเทพมากอะโอ้โห เฮ้ยนี่มันร่างโคลนนิ่งอาจารย์กมลเวชเลยนี่หว่ามีนะ มีนะทีมงานผมลูกศิษย์ผมเนี่ย โคลนไปนี่เหมือนร่างร่างโคลนอ่ะคนทักมาอาจารย์เนี่ยใช่ไหมเนี่ย เนี่ยผมเห็นเนี่ยเหมือนอาจารย์เป๊ะเลยใช่ไหมใช่ลูกเจ เราคิดว่าใช่ไหมเล่า พูดเหมือนกันสักขนาดนั้นน่ะมันใช่ไหมเล่ามันก็ต้องใช่ดิ คำถามคือมันได้ผลไหมมันได้ผล มากด้วยมันได้ผลมากด้วย นะ